อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการรับออเดอร์ร้านอาหารตามสั่งเล็กๆนะฮะย้ำว่าเป็นร้านเล็กๆนะครับก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการทำคนเดียวนะฮะประมาณนั้นแล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ทั้งเป็นมือถือแท็บเล็ตแล้วก็จอคอมพิวเตอร์นะฮะอันนี้กรณีนี้เราสาธิตด้วยแท็บเล็ตเป็น iPad นะครับก็จะเต็มหน้าจอพอดีนะก็จะเห็น เมนูรายการอาหารนะครับประมาณนี้เราจะขายอะไรบ้างก็เพิ่มเข้าไปกดบวกข้างล่างมุมขวาตรงนี้ก็เพิ่มเข้าไปนะครับเป็นเมนูชื่ออะไรราคาเท่าไหร่แล้วก็ใส่รูปประมาณนี้ไปนะฮะ ต่อมาหน้าต่อมาจะเป็นหน้าออเดอร์นะครับอันนี้ออเดอร์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสามารถรับได้แล้วว่าวันที่เนี่ยเราไม่ต้องใส่เนาะ order ID เขาก็จะ generate ให้อัตโนมัตินะฮะแล้วเราก็มาเลือกโต๊ะนะฮะว่าลูกค้า สั่งกลับบ้านหรือทานที่ร้านนะครับสมมุติว่าเรามีร้านมีโต๊ะอยู่ประมาณ4โต๊ะอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกได้สมมุติลูกค้าอยู่ที่โต๊ะ4นะฮะเราก็เลือกโต๊ะเนาะแล้วก็เราก็สั่งอาหารลูกค้าสั่งอาหารอะไรเราก็กดที่ add เพื่อไปเลือกเมนูอาหารมานะสมมุติว่าproduct name ตรงเนี้ยสมมุติว่าลูกค้าเลือกเป็นข้าวคลุกกะปินะครับ1จานเนาะสมมุติว่า requirement เพิ่มเติมลูกค้าไม่เอามะนาวนะครับเราก็พิมพ์ไปได้ว่าไม่เอาอะไรนะครับประมาณนี้ แล้วก็ใส่ว่าสั่งกี่จานนะสมมุติว่า1นะครับราคามันก็จะวิ่งมาจากหน้าแรกเมื่อกี้แล้วนะครับเราก็กด save แล้วก็สมมุติว่าลูกค้านะครับเพิ่มนะสมมุติว่าสั่งอย่างอื่นเพิ่มก็กดที่ add ข้างล่างนี้ นะครับแล้วก็มาเลือกว่าลูกค้าเอาอะไรสมมุติว่าเอาเป็นข้าวขโมยแมวเพิ่มนะครับอันนี้สมมุติว่า ขอมะนาวเพิ่มอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ไปนะฮะแล้วก็ใส่จำนวนจานนะครับ quantity เป็น1แบบนี้นะคะราคาก็จะวิ่งมาแล้วนะครับเราก็กด save นะฮะสมมุติว่าลูกค้าโต๊ะนี้โต๊ะ4เนี่ยสั่งแค่2จานนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาทานที่ร้านเนาะโต๊ะ4เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือก status นะครับในการรับออเดอร์ได้นะถ้าเกิดว่ารับออเดอร์แล้วกินที่ร้านเราก็ใส่ไว้เป็นออเดอร์ก็คือยังไม่เคลียร์บิลเนาะ หรือถ้าเกิดลูกค้ารับกลับบ้านเราก็สามารถกดเช็คตรงนี้เคลียร์บิลไปเลยอย่างเงี้ยรับเงินไปเลยก็จบปิดบิลไปเลยก็ได้ แต่ในกรณีนี้เราจะติ๊กไว้เป็นออเดอร์นะครับเพราะว่าลูกค้านั่งกินที่ร้านยังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ แล้วก็จะใส่ชื่อลูกค้าไว้ก็ได้ที่อยู่ลูกค้าก็ได้ถ้าจะใส่นะครับแบบนี้ แล้วก็กด save ข้างล่างนี้นะครับทีนี้เนี่ย เราก็สามารถมาดูที่ status ตรงนี้ได้นะครับทีเนี้ย ออเดอร์ที่ขึ้นเมื่อกี้เนี่ยครับลูกค้าละโต๊ะไหนที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เนี่ยมันจะขึ้น status นะฮะว่าเป็นโต๊ะ4เนี่ยเป็นสีแดงๆนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์รูปมือขอเงินนะฮะนั่นหมายความว่าลูกค้ายังไม่ได้จ่ายตังค์ นะครับ ลูกค้าที่ยังค้างอยู่นะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าไหนที่แบบ status มันเป็นเช็คแล้วเนี่ยก็คือลูกค้าจ่ายตังค์แล้วเนี่ย สถานะเลขโต๊ะของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำปกติจะไม่เป็นสีแดงแล้วนะครับประมาณนี้นะฮะอันนี้โต๊ะ4สั่งแล้วก็กำลังนั่งกินอยู่นะครับทีนี้สมมุติ มีลูกค้าเข้ามาอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ เราก็คือมารับออเดอร์ที่เมนูออเดอร์เนาะแล้วก็อันนี้ลูกค้ารับกลับบ้านนะครับ กดกลับบ้านไปนะครับ แล้วก็ลูกค้าเอาอะไรกลับบ้านนะครับ สมมุติว่า Product Name ลูกค้าเอาเป็นสปาเกตตี้ขี้เมากุ้งนะครับ1จานเนาะ1กล่องนะครับ แล้วก็ requirement ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับสมมุติว่า 1 กล่องก็กดตรงนี้เป็น1นะ65 บาท แล้วก็ลูกค้ารับไปแล้วนะครับ ลูกค้าจ่ายตังค์เลยนะ ก็status ของเราก็คือจะกดไว้ที่เช็คนะครับ ทีนี้ก็มารับเงินเนาะ ราคาทั้งหมด 65 บาท ลูกค้าจ่ายยังไงนะครับ สมมุติว่า 65 บาทรับมาเลยนะครับ 65 ลูกค้าจ่ายเป็นเงินโอนนะฮะ จ่ายมาพอดีเนาะ ไม่มีเงินทอน ก็กด save นะครับ ทีนี้มาดูที่status เห็นไหมครับ อันล่างสุดเนี้ย status มันเป็นเช็คนะครับ ก็คือว่ามันก็จะไม่ขึ้นโต๊ะมันก็จะไม่ขึ้นสีแดง ก็คือเป็นการเคลียร์บิลไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอลูกค้ารับกลับบ้านเนี้ยเสร็จละจบไปนะครับ ทีนี้ถ้าลูกค้าโต๊ะ4กินเสร็จพอดีเรียกเคลียร์บิลนะครับเช็คบิลหน่อยน้องอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาสามารถมากดที่โต๊ะ 4 ตรงนี้เพื่อไปเคลียร์บิลได้เลยนะครับ ก็คือเราก็กดโต๊ะเข้ามาเสร็จปุ๊บมากดที่รูปดินสอด้านขวาข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยน status ตรงนี้ว่าเป็นเช็คนะครับ แล้วก็รับเงินมาเลยนะครับ ว่าลูกค้าจ่ายมาเท่าไหร่ สมมุติว่าลูกค้าจ่ายมา 120นะครับ แล้วเราก็ติ๊กว่าเป็นอะไรเงินสดหรือเงินโอนนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ save ได้เลยนะครับ status มันจะหายไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ status มันจะกลายเป็นสีดำปกตินะครับ ก็คือขึ้นเป็นเช็คทุกอันแล้วเรียบร้อยไม่มีสีแดงแล้วนะครับ ก็สามารถมอนิเตอร์ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ถ้าลูกค้าต้องการใบเสร็จนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูที่แท็บใบเสร็จอันขวาสุดล่างสุดเลยนะฮะ ก็สามารถมาดูได้ว่าลูกค้า สั่งอะไรไปนะครับจ่ายเงินอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการก็ปริ้นให้เขาดูได้นะครับปริ้นให้เขาไปได้นะ แต่ถ้าเขาไม่ต้องการเนาะเราเป็นร้านเล็กๆก็คือไม่ต้องออกใบเสร็จให้มันเปลืองกระดาษก็ได้นะครับ ก็คือเก็บเงินกันให้มันจบไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าต้องการย้อนหลังเราก็มีให้เขาดูนะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาดูใบเสร็จได้อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ โอเค